สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อ จะมาแนะนำนะครับการทำหน้า Google เอกสารนะครับหรือว่า Google Docs ของเรา ให้เป็นเว็บแอปนะครับให้ไปแสดงผลในหน้าเว็บแอปได้เลยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็สร้าง Google Docs ขึ้นมานะครับอันนี้ผมก็ใส่รูปภาพนะครับใส่ข้อความนะครับตัวอย่างให้ดูนะครับ จากนั้นนะครับไปที่เมนูส่วนขยายนะครับ ไปที่แอปสคริปต์ครับ เพื่อจะเขียนสคริปต์นะครับแล้วก็ทำให้ Google เอกสารของเรานี้กลายเป็นเว็บแอปขึ้นมานะครับ พอเปิดแอปสคริปต์ขึ้นมานะครับโครงการไม่มีชื่อตรงนี้นะครับผมก็จะนะครับตั้งชื่อว่า doc to web อ่าผมจะตั้งชื่อว่า document to web อ่าตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับ จากนั้นนะครับตรงฟังก์ชันนะครับตรงฟังก์ชันนี้นะครับอ่า เราก็นะครับจะเปลี่ยนชื่อฟังก์ชันเป็น doGet นะครับตามหลักการของ การสร้างนะครับเว็บแอปนะครับฟังก์ชันต้องเป็นชื่อว่า doGet เท่านั้นนะครับก็ do get นะครับ doGet นะครับเดี๋ยวซูม โค้ดเข้ามาใกล้ๆครับนี่นะครับฟังก์ชัน doGet นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้นะครับสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับผมก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ const id นะครับมีค่าเท่ากับ single quote นะครับ ไอ ดี นี้เอามาจากไหนนะครับ ไอ ดี ก็หมายถึง ไอ ดี ของตัว Google เอกสารนี่แหละนะครับก็กลับมาที่ Google เอกสารครับ แล้วคลิกไปด้านบนนี้นะครับ ยู อาร์ แอล นี้นะครับแล้วก็ไป Copy หลังนะครับ d slash มาจนถึงตรงนี้นะครับนี่คือ ไอ ดี ของ Google เอกสารนี้คลิกขวาคัดลอกครับ พอคัดลอกเสร็จนะครับเอามาใส่นะครับใน Single Quote เราแบบนี้ครับ อ้างถึง ไอ ดี ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับจากนั้น ก็นะครับมาสร้างตัวแปรนะครับ const นะฮะ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับ เอช ที เอ็ม แอล ก่อนนะครับว่ามันออกไหมนะครับก่อนที่จะดึงค่าออกมานี่นะครับ ผมก็จะใส่แท็กเข้าไปนะครับเช่นนะฮะ เอช หนึ่ง นะครับ slash เอช หนึ่ง แล้วก็ข้อความที่จะให้แสดงผลนะครับสวัสดีครับ นะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะต้อง return นะครับ เอช ที เอ็ม แอล ของเรานะครับก็ return นะฮะ return เอช ที เอ็ม แอล service นะครับ แล้วก็ dot นะครับ จากนั้นให้ create เอช ที เอ็ม แอล output นะครับตัวนี้นะครับตัวแรกเลยนะครับ output แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ แล้วก็นำตัวแปรตัวนี้นะครับมาใส่นะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ เพื่อจะดูว่านะครับมันจะออกเป็นเว็บแอปหรือเปล่านะครับโอเค เอาแค่นี้ก่อนนะครับสามบรรทัดนะครับ กดปุ่มบันทึกก่อนนะครับ จากนั้นทำให้เป็นเว็บแอปครับ เดี๋ยวลดลงนิดนึงนะครับทำให้เป็นเว็บแอปก็ปุ่มสีน้ำเงินนี้นะครับ การทำให้ใช้งานได้ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ครับ ไปที่ฟันเฟืองนะครับ เลือกเป็นเว็บแอปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากฉันเท่านั้นเป็นทุกคน คลิกการทำให้ใช้งานได้ครับ รอสักครู่ครับ เพื่อให้สร้างลิงก์นะครับของเว็บแอปขึ้นมาเรียบร้อยกดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ จากนั้นการทำให้ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนำการทดสอบไปใช้งานคลิก แล้วก็จะได้ลิงก์ทดสอบนะครับ ให้เราคลิกลิงก์ทดสอบขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ แปลว่านะครับเว็บแอปของเราถูกสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับตามนี้เลยนะครับ เนี่ยเราใส่ข้อความว่าอะไรนะครับ สบายดีนะครับอ่าสวัสดีครับโอเคอย่างนี้นะครับ กดบันทึกนะครับ แล้วลอง refresh ดูต้องมีคำว่าโอเคเพิ่มเข้ามา นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วนะครับว่าโอเค เอช ที เอ็ม แอล มันสามารถแสดงผลแบบนี้ได้ แต่ต่อไปนะครับ เราจะเอาข้อมูลจาก Google Docs เนี่ยมาแสดงแทนนะครับ เราจะทำยังไงนะครับอ่าผมก็นะครับ ลบค่านี้ออกเป็นค่าว่างก่อนนะครับ ยังไม่มีค่าอะไรเลยก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับก็จะนะครับเคาะ enter ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างตัวแปรขึ้นมาอีกนะครับ const ยู อาร์ แอล นะครับ ยู อาร์ แอล มีค่าเท่ากับนะครับ แล้วเราก็นะครับมา copy ยู อาร์ แอล นี้เลยก็ได้นะครับที่เกียจพิมพ์นะครับ ไปก๊อปมาก่อนนะครับ แล้วค่อยลบบางส่วนออกนะครับก๊อปทั้งหมดเลยมานะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ single quote รอไว้ก่อนนะครับ ยู อาร์ แอล แบบนี้นะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับเราก็มาไล่เช็คเลยนะครับ http doc dot google dot com นะครับ slash document นะครับ จากนั้นนะครับให้นะฮะเปลี่ยนนะครับตรงนี้นะครับเป็น d เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นคำว่า feed นะครับ f w e d นะครับ feed แล้วก็มี s ด้วยนะครับ feeds นะครับ ส่วนตัวนะครับตัว ไอ ดี ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราประกาศตัวแปรไว้แล้วนะครับ เราประกาศตัวแปรไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของตัวแปรนี้นะครับ เราก็ใช้การ นำตัวแปรมาใส่แทนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น single quote นะครับ แล้วก็บวกนะครับ แล้วก็ชื่อตัวแปรคือ ไอ ดี นะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับต่อจาก feed นะครับ ก็เป็น slash download นะครับเราต้องพิมพ์ต่อตรงนี้นะครับ download d o w n l o a d download นะครับ ต่อจาก download นะครับ ก็เป็น slash document อีกครั้งหนึ่ง copy ตัวนี้มาเลยก็ได้นะครับ นี่ document control C มานะครับ control V มาแต่ตัวนี้ให้ใส่ S นะครับ ให้เพิ่มตัว S ลงไปนะครับ จากนั้น slash นะครับ พิมพ์ slash แล้วก็ export นะครับ ที่แปลว่าส่งออกนะครับ export export แล้วก็ slash นะครับ แล้วก็ export อีกครั้งหนึ่งแต่เป็นตัว e ใหญ่ครับทีนี้ export แบบนี้นะครับ export ตามด้วยเครื่องหมายคำถามหรือเครื่องหมาย question mark นะครับ แล้วพิมพ์คำว่านะครับ export id มีค่าเท่ากับนี่นะครับ พอมีค่าเท่ากับเราก็เอา id มาใส่ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในรูปของตัวแปรแล้วนะครับ อยู่ในรูปของตัวแปรแล้วนะครับ ก็คือ id ตัวนี้แหละนะครับ ต่อจากนะครับ id นะครับตัวนี้นะครับ เอา cursor มาไว้ข้างหลังนี้นะครับ ให้พิมพ์เครื่องหมาย and ขึ้นมานะครับ and อย่างนี้นะครับ แล้วก็ export format นะฮะ export format ตัว F ใหญ่นะครับ format ที่แปลว่ารูปแบบ นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เอช ที เอ็ม แอล แบบนี้นะครับ อันนี้คือคำสั่งนะครับที่เป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับ ที่เราจะดึง Google Docs เนี่ยมาแสดงเป็นเว็บแอปนะครับ พอพิมพ์แบบนี้เสร็จเอา cursor นะครับไว้หลังสุดกด enter ลงมานะครับ ทีนี้เราก็จะเพิ่มคำตัวแปรขึ้นมาก็คือ const นะฮะ param นะครับ สร้างตัวแปรที่ชื่อว่า param ขึ้นมานะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ ปีกาเปิดปิดนะครับ เป็นตัวแปรแบบ object นะครับเคาะ enter ลงมานะครับ แล้วพิมพ์ method นะครับ method นะครับ colon แล้วก็ double quote ขึ้นมานะครับ colon แบบ get นะครับ เอา cursor ไว้หลังสุดนะครับ ใส่คอมมาเข้าไปนะครับก็ enter ลงมาแล้วก็ header h e a d e r s นะครับ มี s ด้วยนะครับ header แล้วก็ colon แล้วก็ปีกาเปิดปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับเคาะ enter ลงมานะครับ และพิมพ์ double quote เข้าไปนะครับ พิมพ์คำว่า authorization นะครับ authorization เนี่ยแบบนี้นะครับ authorization นะครับ เอา cursor ไว้ข้างหลังสุด colon แล้วก็ double quote นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า bearer นะครับ B E A R E R นะครับเคาะวรรคหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเอา cursor ไว้หลังสุดกดบวกนะครับ แล้วก็พิมพ์ script app อ่า script app แบบนี้ dot get อ่า dot get o a u นะครับ dot get auth token ตัวนี้นะครับ dot get auth token วงเล็บเปิดปิดนะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับ จากนั้นเอา cursor มาไว้ตรงปีกกานะครับ ใส่คอมมาลงไปเคาะ enter หนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์ mute นะครับ mute แล้วก็ http นะครับ h ใหญ่นะครับ http แล้วก็ exception นะครับ ตัว e ใหญ่นะครับ exception t i o n แบบนี้นะครับ colon แล้วก็ true เป็นจริงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เอา cursor ไว้ตรงปีกกาตรงนี้เคาะ enter ลงมานะครับ จากนั้นให้ตัวแปร html ซึ่งตอนนี้มีค่าว่างอยู่เนี่ยนะครับ เราก็บอกว่าให้ html นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ U R L นะครับ U R L fetch app นะตัวนี้นะครับ U R L fetch app แล้วก็ dot fetch นะครับ dot fetch วงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็ใส่ U R L ลงไปนะครับ U R L comma แล้วก็ param นะครับ เสร็จแล้วเอา cursor ไว้หลังสุดนะครับ แล้วก็ dot get content text นะครับ dot get content text คือตัวนี้แบบนี้นะครับวงเล็บเปิดปิดโอเคนะครับคำสั่งมีแค่นี้ครับนี่นะครับคำสั่งมีแค่นี้นะครับ ถ้าใครไม่ไม่ชัวร์นะครับในการพิมพ์เดี๋ยวผมจะแชร์ไว้ใต้คลิปสอนให้กันแล้วกันนะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับนะครับกดปุ่มบันทึกนะครับ พอบันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง refresh ดูนะครับว่านะครับมันจะดึงค่าจากหน้านี้นะครับ ออกมาเป็นหน้าเว็บแอปตัวนี้หรือเปล่าก็ลอง refresh ดูครับ ต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์โอเคนะครับ ต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์ให้เรากดเรียกใช้หนึ่งครั้งครับถ้างั้นนะครับนี่นะครับ แล้วก็คลิกตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เพื่ออนุญาตให้เข้าถึงก่อนนะครับ ไปที่อีเมลไปที่ขั้นสูงครับไปที่ Doc to Web ไม่ปลอดภัยนะครับ ไปที่อนุญาตครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับใช้ error นะครับบรรทัดที่ สิบสอง เอช ที เอ็ม แอล ยู อาร์ แอล fetch App นะครับ error to constant อ่ามี error นะครับ อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลอง refresh ดูซิ ว่ามันยังฟ้อง error อยู่หรือเปล่านะครับ โอเค ฟ้องบรรทัดนี้นะครับ การกำหนดตัวแปร error เมื่อฟ้องบรรทัดที่สองอ๋อโอเค เข้าใจละนะครับ เนื่องจากว่าตัวแปร เอช ที เอ็ม แอล นะครับ มันไม่ใช่ตัวแปรคงที่นะครับ เราไปประกาศตัวแปรแบบ const นะครับ ก็คือถ้า const เนี่ย ตัวแปรมันจะต้องไปเปลี่ยนค่าไม่ได้นะครับ แต่เนื่องจากบรรทัดที่สามเนี่ยเราสร้างบอกว่า เอช ที เอ็ม แอล เป็นค่าว่างนะครับ แต่บรรทัดที่ สิบสอง เอช ที เอ็ม แอล กลับเท่ากับ ยู อาร์ แอล face app นะครับ มันเลยผิดนะครับ ที่ถูกนะครับ มันจะต้องเปลี่ยนนะครับข้างหน้านี้นะครับ อาจจะเป็น var หรือเป็น let ก็ได้นะครับอ่าโอเคนะครับ ก็รู้สาเหตุแล้วนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น let เนี่ยก็คือนะครับสามารถที่จะตัวแปรใช้ภายในฟังก์ชันนี้ แล้วก็เปลี่ยนค่าได้นะครับ เพราะว่าตอนแรกมันว่าง และตอนหลังมาเนี่ยมันโชว์เนื้อหานะครับ ด้วยตัวแปรนี้นะครับ มันเปลี่ยนค่านะครับ แต่ถ้า const เนี่ยมันค่าคงที่มันจะมันจะเปลี่ยนไม่ได้อีกเลยนะครับ ค่าใดค่านั้นนะครับ มันก็เลย error โอเคนะครับ กดปุ่มบันทึกครับกดปุ่มบันทึกนะครับอ่ะเรามาลอง refresh ดูนะครับ กด refresh ครับมาไหม เยี่ยมมาแล้วนะครับ นี่นะครับ Google Docs ของเรานะครับ ได้ออกมาเป็นเว็บแอปเรียบร้อยนะครับ ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ เวลาที่นะครับฝั่งนี้นะครับมีการเพิ่มเติมแก้ไขอะไรลงไปก็ตามนะครับผมจะลองแทรกตารางเข้าไปนะครับ นี่นะครับ พอแทรกเสร็จฝั่งนี้เป็นยังไงนะลอง refresh ดูครับ นี่ครับแบบเรียลไทม์เลยนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนแปลงอัตโนมัติอัปเดตทันทีเลยนะครับอ่าสมมุติว่าใส่รูปเข้าไปอ่าแทรกรูปภาพเข้าไปนะครับ อัปโหลดจากคอมเข้าไปนะครับ รูปอะไรก็ได้อ่าโอเคนะครับ นี่นะครับ พอมีการเปลี่ยนแปลงใน Google Docs นะครับ ฝั่งเว็บแอปของเรานะครับ นี่ลอง refresh ดูครับ มาไหมนี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะนะครับนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าต้องการนะครับอยากทำเอกสารนะครับไปหน้าอื่นๆนะครับ มีหลายหน้าอย่างเงี้ยก็ไม่ยากนะครับ ก็ลองเพิ่มนะครับเพิ่มเอกสารขึ้นมาอ่าสมมติว่าผมจะให้มันโชว์เอกสารตัวนี้กันแล้วกันนะครับเนี่ยผมจะให้โชว์ตัวนี้ด้วยนี่นะครับนี่นะครับ ทีนี้นะครับจะเพิ่มคำสั่งอย่างไรนะครับนะครับ วิธีการนะครับวิธีการก็นะครับแค่มาเพิ่มนะ if check ตัวแปรเฉยๆนะครับ ตอนนี้เรามี ไอ ดี แล้วนะครับ เรามี ไอ ดี ตรงนี้นะครับ เราก็เคาะ enter ลงมาแล้วก็ใช้ if check ธรรมดานี่แหละนะครับ shift if นะฮะ แล้วก็ปีกกาเปิดปิดหลัง if นะครับ แล้วก็ลองเอา id นะครับอ่าตรงนี้ให้มันรับค่า e มานะครับ รับค่า e มา ตรงนี้ก็ if id นะครับ if id แล้วก็นะครับ in นะครับ e นะรับค่า e มา e parameter นะครับ parameter อย่างเงี้ยนะครับ ถ้านะครับ id นะครับรับมาจาก parameter e นะครับ ก็ให้ id นะครับ id มีค่าเท่ากับ e dot parameter แล้วก็นะครับ array id นะครับเนี่ยเพิ่มคำสั่งนี้เข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับอลองกดบันทึกดูนะครับ ตอนที่เรา refresh หน้านี้นะครับ หน้าหลักของเราเนี่ยมันก็ยังโชว์ข้อมูลเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวทีนี้สมมติว่าผมอยากให้โชว์หน้านี้นะครับ ผมก็แค่เอานะครับ ไอ ดี ของเอกสารตัวนี้นี่นะครับก๊อปมานะครับ เอกสารตัวนี้ ไอ ดี อะไรนะครับ Ctrl C มานะครับ แล้วก็แค่มาเพิ่มนะครับตัวนี้นะครับ เพิ่มพารามิเตอร์เข้าไป question mark id นะครับ มีค่าเท่ากับ Ctrl V นะครับ กด Enter นะฮะบรรทัดที่ สี่ ชื่อไฟล์ อ่า constant อีกแล้วนะครับ id นะนี่นะครับ ต้องเป็น let นะฮะ เพราะมันมีการเปลี่ยนค่า id นะครับนะเจอนะถ้าเจอแบบนี้นะทำให้เราได้เรียนรู้นะครับในเรื่องการประกาศตัวแปรไปด้วยนะครับว่ามันมีความผิดพลาดอย่างไรนะฮะโอเคนะครับ refresh ดูต้องมา นี่นะครับมาแล้วนะครับ ถ้าเราอยากโชว์เอกสารนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ question mark id เท่ากับ id ของ Google Doc ตัวนี้มันก็จะโชว์ของตัวนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ question mark นะครับไม่ใส่ parameter ต่อนะครับ เป็นแค่นะฮะลิงก์หลักนะครับ มันก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมานี่นะครับ โอเคนะครับ ก็นะครับน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่นะครับอยากให้ Google Doc นะครับไปแสดงผลในรูปแบบของเว็บแอปนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเดียวหลายหน้านะครับ ซึ่งถ้าเป็นหน้าเดียวเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะใส่เนื้อหาลงไปได้เรื่อยๆนะครับยาวลงไปได้เลยนะครับจะกี่หน้าก็แล้วแต่นะครับก็แสดงผลได้หมดเลย หรือจะให้มีหลายไฟล์โชว์ก็ใช้เทคนิคการสลับนะครับ ไอ ดี ตัวนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์โค้ดนี้ไว้ใต้คลิปสอนให้กันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากทำแบบนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ